สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภกลับมาพบกับแม่มดน้อยอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปความรักของชาวราศีพฤษภประจำเดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2564 แม่มดน้อยนะคะจะเน้นการคำนวณวันตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตก แล้วก็จะเน้นการอ่านพลังงานของไพ่เป็นหลัก ถ้าใครนะคะมีลัคนาหรือว่าดาวศุกร์นะคะสถิตอยู่ในราศีพฤษภก็สามารถดูคลิปนี้ได้นะคะ แต่ถ้าถามแม่มดน้อยนะคะว่าถ้าเราจะดูดวงเรื่องของความรักเนี่ยเราควรจะเน้นอะไรดี ระหว่างราศีนะคะ ลัคนาหรือว่าตำแหน่งดาวศุกร์แม่มดน้อยมองว่ามันขึ้นอยู่กับตัวแต่ของแต่ละบุคคลจริงๆนะคะ แต่สำหรับความคิดเห็นส่วนตัวของแม่มดน้อยแล้วแม่มดน้อยจะเน้นลัคนาแล้วก็ตำแหน่งดาวศุกร์โดยเฉพาะตำแหน่งดาวศุกร์นะคะ เพราะว่าดาวศุกร์นะคะ เปรียบเสมือนดวงดาวแห่งความรัก การพยากรณ์นะคะจะเป็นการพยากรณ์โดยรวมโดยทั่วไป แม่มดน้อยอยากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเยอะๆ เราดูดวงเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะตั้งอยู่บนเหตุแล้วก็ผลของความเป็นจริงเยอะๆ อย่าให้หัวใจลวงคำทำนาย แล้วก็อย่าให้คำทำนายลวงหัวใจ แม่มดน้อยขออนุญาตเลือกไพ่ไว้ให้เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย 10 ดาบ Knight of Pentacles Knight of Swords 9 เหรียญ The World 7 ไม้เท้า 1 ถ้วย Page of Pentacles Getting to know each other New love Stay optimistic about your love life Goddess of Water Breaking the Chain Wish upon the star ราศีพฤษภนะคะจะมีดาวเจ้าเรือนนะคะก็คือดาวศุกร์ดาวศุกร์ก็คือดาวนะคะที่เป็นตัวแทนของความรักโชคลาภแล้วก็การเงิน แต่ถ้าเราจะพูดถึงนะคะอุปนิสัยโดยทั่วไปของชาวราศีพฤษภล่ะเราก็จะต้องนึกถึงสัญลักษณ์ที่แทนราศีของชาวพฤษภก่อนนะคะ สัญลักษณ์ของราศีพฤษภก็คือจะเป็นรูปวัวกระทิงนะคะ ถ้าเราจะนึกถึง character ของเจ้าวัวกระทิงล่ะลักษณะของวัวกระทิงนะคะ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยจะเป็นสัตว์ที่รักสงบนะคะ ชอบอยู่กับธรรมชาติไม่ชอบความขัดแย้ง ลักษณะของชาวราศีพฤษภโดยทั่วไปจะมีความหนักแน่นมั่นคงทางอารมณ์เยอะนะคะ โดยทั่วไปมักจะเป็นคนที่ใจเย็นไม่ชอบนะคะ ไปขัดแย้งกับใคร เวลาใครอยู่ด้วยนะคะ ก็จะมีความรู้สึกนะคะว่าชาวราศีพฤษภนะจะเป็นคนที่อบอุ่น อยู่ด้วยแล้วก็รู้สึกว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยอยู่ด้วยแล้วก็สบายใจนะคะ ชาวราศีพฤษภจะเป็นคนที่มีรสนิยมนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกินแม้กระทั่งเรื่องของการแต่งกายเองสิ่งที่เป็นข้อด้อยของชาวราศีพฤษภก็มีนะคะเราก็จะต้องนึกถึงวัวกระทิงโดยทั่วไปนะคะแม้ชาวราศีพฤษภน่ะจะเป็นคนที่มีความหนักแน่นมั่นคงทางอารมณ์นะคะมีความใจเย็นมากกว่าราศีอื่นๆแต่ถ้าใครนะคะไปทำให้ชาวราศีพฤษภน่ะรู้สึกขุ่นเคืองใจไม่สบายใจนะคะ โกรธขึ้นมานะคะก็จะต้องนึกถึงวัวกระทิงที่วิ่งเข้าหานี่แหละดังนั้นชาวราศีพฤษภนะคะก็จะต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์ตรงนี้ไว้เช่นเดียวกันนะคะชาวราศีพฤษภนะคะในช่วงปี 2564 นะจะเป็นปีที่ดีมากๆนะคะปีหนึ่งของชาวราศีพฤษภโดยเฉพาะเรื่องของการเงินสำหรับคนที่มีครอบครัวก่อนเลยก็แล้วกันนะคะถ้าใครนะคะใช้ชีวิตคู่มานานนะคะแล้วกำลังรอข่าวดีนะคะเกี่ยวกับทางด้านของการได้บุตรการตั้งครรภ์ใน เดือนกุมภาพันธ์นะคะมีไพ่ที่เป็น ลักษณะนะคะของการเกิดการให้กำเนิดขึ้นมาถึง2ใบใบแรกก็คือไพ่ Ace of Pentacles ใบที่2ก็คือไพ่ The World ซึ่งไพ่ตรงกลางนะคะคือไพ่ Page of Pentacles ลักษณะของไพ่ Page of Pentacles นะคะคือ สัญลักษณ์ของอภิชาตบุตรอภิชาตบุตรก็คือบุตรที่เกิดมานะคะส่งเสริมดวงชะตาให้คุณพ่อคุณแม่นะคะทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นเดือนแห่งข่าวดีของชาวราศีพฤษภแล้วก็เป็นเดือนแห่งความสำเร็จของชาวราศีพฤษภดังนั้นนะคะถ้าชาวราศีพฤษภคนไหนน่ะทำธุรกิจในครอบครัวนะคะหรือว่าอาจจะทำธุรกิจกับคู่ครองก็จะได้รับการสนับสนุนอย่างดีนะคะโดยเฉพาะถ้าใครนะคะมีคู่ครองที่เป็นคนที่เกิดในราศีธาตุเดียวกันก็คือคนที่เกิดในราศีธาตุดินพฤษภกันมังกรจะมีโอกาสได้รับความช่วยเหลือที่ดีนะคะจากคนรอบข้างถ้าใครนะคะทำเรื่องขอสินเชื่อเอาไว้นะคะหรือว่าเกี่ยวข้องกับสถาบันการเงินธนาคารนะคะก็จะมีโอกาสได้รับการอนุมัติมีโอกาสประสบความสำเร็จในช่วงเดือนกุมภาพันธ์โดยเฉพาะช่วงประมาณกลางเดือนถึงปลายเดือนไปแล้วนะคะ แต่ถ้าใครนะคะ กำลังขอความช่วยเหลือนะคะจากคนที่เกิดในราศีธาตุลมก็คือคนที่เกิดในราศีเมถุนตุลกุมสังเกตว่าไพ่อัศวินถือดาบเนี่ยเขาหันหน้าออกไปนะคะคือเขาหันหลังให้เราก็อาจจะไม่ได้รับความช่วยเหลือเท่าที่ควรจากคนที่เกิดในราศีธาตุลมส่วนคนที่จะให้ความช่วยเหลือเราอย่างดีคือคนที่เกิดในราศีธาตุเดียวกันกับเรานะคะ สิ่งที่ชาวราศีพฤษภที่มีครอบครัวแล้วนะคะจะต้องระมัดระวังอย่างมากก็คืออาจจะมีนะคะ ข่าวของการเจ็บป่วยกระทันหันของคนในครอบครัวนะคะของบุตรของคู่ครองมันมีลักษณะของไพ่10ดาบขึ้นมานะคะถ้ารุนแรงไปก็อาจจะมีเกี่ยวข้องกับทางด้านเรื่องของการผ่าตัด แต่สำหรับชาวราศีพฤษภบางคนนะคะที่มีปัญหานะคะเกี่ยวกับทางด้านเรื่องของครอบครัวมานานมีปัญหากับคู่ครองมานานเหมือนกับว่ามันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะที่ไม่อาจทำให้คนทั้งสองคนนะคะ หลุดออกจากกันได้แยกออกจากกันได้บางคนเหมือนกับจะต้องทนอยู่นะคะเพราะภาระความรับผิดชอบบางอย่างในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะมันอาจจะมี การจบสิ้นนะคะของบางสิ่งบางอย่างแล้วก็การเริ่มต้นใหม่ของบางสิ่งบางอย่างถ้าชาวราศีพฤษภคนไหนนะคะมีปัญหานะคะเกี่ยวกับทางด้านเรื่องของการใช้ชีวิตคู่มาเนิ่นนานนะคะก็อาจจะมีโอกาสนะคะจบนะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี่แหละค่ะ สำหรับคนที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์นะคะในพื้นดวงมันมีไพ่ที่แสดงสัญลักษณ์ของธาตุดินขึ้นมาถึง3ใบก็คือไพ่ Page of Pentacles Knight of Pentacles แล้วก็9เหรียญด้วยความที่มีสัญลักษณ์ของธาตุดินขึ้นมาเยอะนะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยชาวราศีพฤษภนะจะมีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะและจะใช้นะคะหลักของเหตุและผลในการตัดสินใจ มากกว่าการใช้อารมณ์ ถ้าใครนะคะกำลังคบอยู่นะคะกับคนที่เกิดในราศีธาตุลมก็คือคนที่เกิดในราศีเมถุนตุลกุมแล้วมีความรู้สึกว่านะคะความสัมพันธ์ที่มันผ่านๆมานะคะมันไม่ชัดเจนเท่าที่ควรเหมือนกับเรานะคะพยายามประคับประคองให้ความสัมพันธ์มันไปกันตลอดรอดฝั่งแต่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะด้วยความที่มีไพ่ที่เป็นสัญลักษณ์ของธาตุดินขึ้นมาเยอะชาวราศีพฤษภเนี่ยจะมีความหนักแน่นมั่นคงและจะมีความซื่อสัตย์ต่ออารมณ์ของตัวเองมากดังนั้นนะคะถ้าความสัมพันธ์ที่มันผ่านๆมาน่ะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ตอบโจทย์นะคะกับชาวราศีพฤษภชาวราศีพฤษภก็จะไม่ยื้อแล้วล่ะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะอาจจะมีโอกาสนะคะจบความสัมพันธ์ไปนะคะกับสถานะที่มันดูแล้วนะคะไม่ชัดเจนมาเนิ่นนานกับความรักนะคะที่มันไม่ตอบโจทย์ ก็มีโอกาสจบความสัมพันธ์นะคะแล้วก็มีโอกาสเริ่มต้นใหม่สูง ลักษณะของพลังงานในการเริ่มต้นใหม่นะคะมีขึ้นมานะคะก็คือสัญลักษณ์ของไพ่ Ace of Cups นะคะรวมถึง New Love ชาวราศีพฤษภนะคะที่จบความสัมพันธ์ไปนะอาจจะมีโอกาสนะคะได้เริ่มต้นกับคนที่เกิดในราศีธาตุเดียวกันก็คือคนที่เกิดในราศีธาตุดินพฤษภกันมังกรบางคนนะคะอาจจะมีโอกาสได้เริ่มต้นกับคนที่เกิดในราศีธาตุน้ำก็คือคนที่เกิดในราศีกรกฎพิจิกมีนส่วนตามพื้นดวงนะคะมันมีไพ่ Nine of Swords เข้ามาเป็นสัญลักษณ์ของคนที่เกิดในราศีธาตุลมแต่ไพ่ใบนี้นะคะคือเขาหันหลังให้เหมือนกับว่านะคะชาวราศีพฤษภบางคนน่ะที่คบอยู่นะคะกับคนที่เกิดในราศีธาตุลมน่ะความสัมพันธ์มันอาจจะไม่ตอบโจทย์นะคะซึ่งมันมีลักษณะของไพ่10ดาบขึ้นมาพร้อมกับไพ่ The World นะคะบางคนก็เหมือนที่แม่มดน้อยบอกแหละเหมือนกับว่าด้วยความที่ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมันมีไพ่ที่เป็นลักษณะของธาตุดินขึ้นมาเยอะนะคะชาวราศีพฤษภก็เหมือนกับว่า จะตัดสินใจอะไรนะคือค่อนข้างที่จะ มั่นคงแล้วแหละนะคะถ้าตัดสินใจว่าจบก็คือจบแล้วก็จะไม่มีการยื้ออีกต่อไปในด้านของความสัมพันธ์นะคะส่วนถ้าใครนะคะในอีกในหนึ่งนะถ้าใครนะคะคบซ้อนนะคะชาวราศีพฤษภคนไหนนะคบซ้อนน่ะสังเกตว่ามันมีไพ่2ใบนะคะที่เผชิญหน้ากันก็คือสัญลักษณ์ของธาตุดินพฤษภกันมังกรแล้วก็ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะชาวราศีพฤษภที่คบซ้อนนะคะอาจจะต้อง ตัดสินใจนะคะจบความสัมพันธ์นะคะ กับคนใดคนหนึ่งไปนะคะแล้วก็เหลือไว้อีกคนหนึ่งเพื่อ นะคะไปต่อในความสัมพันธ์ สำหรับชาวราศีพฤษภที่เป็นคนโสดนะคะในปี 2564 นะจะเป็นปีที่ดีมากในการเริ่มต้นความสัมพันธ์โดยเฉพาะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์มันมีลักษณะของการเริ่มต้นใหม่ขึ้นมาอย่างชัดเจนนะคะไม่ว่าจะเป็นลักษณะของไพ่ The World Ace of Cups รวมถึงไพ่ New Love นะคะจะมีโอกาสได้พบเจอนะคะคนใหม่ๆสังคมใหม่ๆชาวราศีพฤษภบางคนนะคะอาจจะพบรักนะคะกับคนที่เกิดในราศีธาตุเดียวกันก็ได้ก็คือคนที่เกิดในราศีพฤษภกันมังกรคนคนนี้นะคะอาจจะเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่าก็ได้นะแต่อาจจะมีคู่แข่งนะคะชาวราศีพฤษภนะในเรื่องของความรักก็อาจจะไม่ได้ง่ายนะคะอาจจะต้อง มีการแข่งขันมีคู่แข่ง แต่นะคะมันมีลักษณะของไพ่ที่แทนลักษณะของชัยชนะแล้วก็ความสำเร็จเข้ามานั่นก็คือไพ่ The World ต่อให้มีคู่แข่งชาวราศีพฤษภก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็สมหวังในเรื่องของความรักสูงนอกจากนั้นนะคะชาวราศีพฤษภบางคนก็อาจจะมีโอกาสได้พบรักนะคะกับคนที่เกิดในราศีธาตุน้ำก็คือคนที่เกิดในราศี กรกฎพิจิกมีน มันมีไพ่ Wish Upon the Star เข้ามานะคะ แล้วก็ Stay Optimistic about your love life นะคะ พร้อมกับ Breaking the Chain ชาวราศีพฤษภบางคนนะคะ อาจจะจบความสัมพันธ์มานะคะ แล้วอาจจะยังมีความรู้สึกนะคะกล้ากลัวในความสัมพันธ์อยู่ นะคะ เขาบอกว่า stay optimistic about your love life นะคะ ถ้าเรายังมองนะคะความรักในแง่ที่ดีๆนะคะ ความรักเองก็ไม่ได้โหดร้ายเสมอไปนะคะ Wish upon the star ชาวตะวันตกนะคะ มักจะเชื่อเกี่ยวกับทางด้านของการอธิษฐานขอพรต่อดวงดาว เขาบอกว่าดังนั้นนะคะ ชาวราศีพฤษภที่เป็นคนโสดนะก็ลองอธิษฐานดูสิว่าเราเองนะคะ อยากได้คนรักแบบไหน อยากพบเจอคนรักแบบไหน ซึ่งนะคะมีโอกาส ได้พบเจอนะคะกับคนที่เข้ามาอย่างแน่นอนที่จะเป็นรักครั้งใหม่ แต่แม่มดน้อยมองไปแล้วนะคะ จะเด่นไปทางที่คนที่เกิดในราศีธาตุดินนะ คนคนนี้นะคะ จะมีลักษณะของความรักธรรมชาติ จะเป็นคนที่รักสงบ โปรไฟล์หน้าที่การงานของเขาค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียว บางคนนะคะมีโอกาสได้พบรักกับ ชาวต่างชาติได้นะ เพราะมีไพ่ The World ขึ้นมาพร้อมกับไพ่10 ดาบ แต่ถ้าชาวราศีพฤษภที่เป็นคนโสดนะคะ เกิดไปสนใจคนที่เกิดในราศีธาตุลม ก็คือคนที่เกิดในราศีเมถุนตุลกุมสังเกตว่าไพ่อัศวินถือดาบเนี่ยเขาจะหันหลังให้กับเราก็เหมือนกับว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเขาอาจจะไม่ค่อยจะสนใจเราเท่าที่ควรนะคะ มันมีไพ่ New Love Getting to Know Each Other ชาวราศีพฤษภนะคะ แม่มดน้อยก็อยากให้ใช้นะคะช่วงเวลาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ รวมถึงปี 2564 นะคะในการเรียนรู้ความรักครั้งใหม่นะคะ กับคนรักคนใหม่ๆ แม่มดน้อยนะคะขอให้นะคะชาวราศีพฤษภทุกสถานะ ประสบความสำเร็จนะคะ มีความสุขสมหวังในเรื่องของความรัก แล้วก็มีความสุขมากๆในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เดือนของความรัก ถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดนะคะ แม่มดน้อยก็ขออภัยด้วย แต่ถ้าชอบคลิปของแม่มดน้อยนะคะ รบกวนช่วยกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่มดน้อยทำคลิปต่อๆไป วันนี้ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ